สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน วันนี้พี่จอยเข้าสวนนะคะ ก็เลยขอหยุดในเรื่องของการทำคลิปสะสมเหรียญนะคะ วันนี้พี่จอยทำคลิปเกี่ยวกับการที่พี่จอยมาสวนที่จังหวัดน่านนะคะ ช่วงวันที่สองนะคะ เป็นคลิปเก็บตก พี่จอยเพิ่งจะได้ตัดต่อวันนี้นะคะ ก็บรรยากาศการเข้าสวนนะคะ แบบนี้เลยสวยงามมากๆเลยนะคะ อ่า ช่วงนี้ฝนตกอยู่นะคะ เมื่อวันที่สองพี่จอยไปฝนก็ยังตกรินๆนะคะ อ่า บรรยากาศดีมากๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นบรรยากาศการที่พี่จอยเข้าสวนยางพารานะคะ ที่จังหวัดน่านนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดน่าน บรรยากาศ แบบนี้พี่จอยชอบมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ วันนี้มาอัปเดตราคายางด้วย แล้วก็มาดูคนงานเก็บยางก้อนถ้วยนะคะ ช่วงนี้ราคายางก็ถือว่า เอ่อ พอได้นะคะ พอได้เพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ สองข้างทางก็จะเป็นสวนยางพารานะคะ ก็จะมีทุ่งนาบ้างสลับกันไปนะคะ หรือไม่ก็จะเป็น สวนส้ม สวนลำไย สวนลิ้นจี่ประมาณนี้นะคะ จากถนนใหญ่นะคะ เข้าไปที่สวนพี่จอยก็ประมาณ สามกิโลนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นลาดยางอยู่นะคะ แล้วก็จากถนนใหญ่มาเข้ามาก็มีการลาดยางก็ประมาณกิโลกว่าๆนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็น ถนนลูกรังนะคะ ตามพี่จอยมาเลยนะคะ ตาม อ่า ก็จะผ่านทุ่งนาแบบนี้นะคะ ช่วงนี้คน อ่า ที่ปลูกข้าวเขากำลังพ่นยานะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ สองข้างทางนะคะ ที่จะไปสวนพี่จอย ตรงนี้ก็จะเป็นทางลูกรังแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าฝนก็ยังตก ชุกอยู่นะคะ ช่วงที่พี่จอยไปก็ลำบากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถนนลื่นนะคะ เราต้องใช้โฟร์วีลนะคะ ต้องใช้รถโฟร์วีลนะคะ เพราะว่าช่วงนี้จะไม่มีลาดยางแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ เข้าสวนนะคะ เดี๋ยวก็จะถึงสวนพี่จอยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวนของเอ่อเพื่อนบ้านนะคะ เขาก็จะมีปลูกหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียน
จะตกอีกแล้วนะ
ยางพารานะคะมะพร้าวอะไรประมาณนี้แหละนะคะ ก็จะเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ไม่สามารถที่จะขับไหวได้
นี่ก็ทำท่า
เพราะว่าถนนมันลื่นนะคะ เราต้องเข้าเกียร์โฟร์วีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวนของเอ่อ
ในนี้มืดข้างนอกมีแดด
ชาวสวนยางพารานะคะ เขาก็จะปลูกหลายอย่างนะคะ ที่นี่จังหวัดน่านก็จะมีปลูก อ่าหลักๆนะคะ ที่จังหวัดน่านตรงนี้นะคะอำเภอเมืองอำเภอ ท่าวังผาหลักๆก็จะ มีปลูกส้มนะคะ ส้มสีทองนะคะ ส้มที่นี่ก็อร่อยนะคะ ส้มลำไยนะคะ แล้วตอนนี้ก็เริ่มมีธุรกิจใหม่ก็คือปลูกทุเรียนนะคะ ส่วนพี่จอยก็ยังมีทุเรียน ห้าต้นนะคะ ก็ปีนี้ปีที่ผ่านมานะคะ คือปีนี้นะคะ
อืม
ก็มีผลผลิตให้ได้กินแล้วนะคะ เป็นทุเรียนที่อร่อยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ มีไฟฟ้าเข้ามาถึงตรงนี้เลยนะคะ
เหมือนเอาเงินมาทิ้งทำอะไรก็แล้วก็แก๊ก
แล้วก็จะมีการสร้าง
อืม ทำเพื่อให้รู้ว่าที่คนนี้ของเขาไง
ที่พักอาศัยนะคะมี
ทำเอาที่ไว้ไง
บ้านพักให้คนงานเช่าอยู่ นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะไปถึงสวนพี่จอยนะคะ อ่าวันนี้พี่จอยโทรไปถามผู้ที่รับซื้อยางพาราแล้วนะคะ ว่า เอ่อ ราคาเท่าไหร่นะคะต่อกิโล ก็ถามมาแล้วนะคะอ่า ช่วงวันที่สองพี่จอยขายวันที่สามนะคะเพราะว่าคนงานจะเก็บยางวันที่สามพี่จอยต้องไปวันที่สองแล้วก็ไปนอนที่รีสอร์ทหนึ่งคืนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สวน เพื่อนๆข้างๆสวนใกล้จะถึงสวนพี่จอยแล้วนะคะก็จะเป็นสวนของเพื่อนๆ ที่อยู่ใกล้กันนะคะ ราคายางพอได้นะคะช่วงนี้ พี่จอยขายวันที่สามก็ได้ราคาอยู่ที่สามสิบสามบาทต่อกิโลนะคะ สามสิบสามบาทถือว่าอ่า อ่าโอเคอยู่นะคะเพื่อนๆจ๋า จะ ดีกว่านี้ถ้าได้สี่สิบบาทนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้จะถึงสวนพี่จอยแล้วนะคะ ลงจากควนตรงนี้ก็จะเป็น อ่า ลงตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสวนพี่จอยแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า คือชอบนะคะ บรรยากาศแบบนี้ หลายคนถามว่าทำไมไปซื้อสวนไกลขนาดนั้นนะคะ จากพิจิตรไปจังหวัดน่านนะคะ ก็ถือว่าไกลพอสมควรขับรถก็ หกเจ็ด ชั่วโมงนะคะ เหตุผลก็มีนะคะที่ไปซื้อเพราะว่าน้องของคุณสามีเขามาได้ภรรยาที่นี่นะคะ เขาก็แนะนำให้มาซื้อนะคะ ที่เห็นข้างหน้านี้คือสวนพี่จอยนะคะ ตรงนี้นะคะที่เห็นนี้คือสวนพี่จอยนะคะ ก็เราก็จะขับอ้อมไปอีกนะคะ ก็มี ทางเข้าไปอีกนะคะ ทางเข้าจากเอ่อ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปในสวน คือที่ผ่านมาเป็นเดือนเลยนะคะ ตอนนี้ก็เข้ามาในสวนแล้วนะคะ คนงานก็รอ ที่จะเก็บยางแล้วนะคะ เก็บยางเก็บเก็บ เสร็จไป อ่าช่วงหนึ่งแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เราก็ให้รถ บรรทุกมา มาบรรทุกยางลงไปขายนะคะ เพื่อนๆจ๋า ตอนนี้ก็จะ อ่าพื้นพื้นถนนนะคะ พื้นก็ ในสวนก็จะแฉะนะคะ ก็จะลำบากหน่อยสำหรับคนงานที่ไปเก็บนะคะ เพราะว่าสังเกตได้เลยนะคะ คือ จะอ่ามีร่องรอยของฝนตกเมื่อคืนนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ตอนเช้าก็ตกอีกนะคะ ก็คือ จะลำบากหน่อยในการเก็บยางนะคะ แต่ว่าคนงานก็ไม่ย่อท้อนะคะ พากันเก็บแล้วก็ บรรทุกนะคะ รถบรรทุกยางเราก็จ้างเขานะคะ เที่ยวละ หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งเที่ยวนะคะ ส่วนมากพี่จอยก็จะ จ้างสองเที่ยวนะคะ สองเที่ยวก็คือ สองพัน นะคะ สองพัน เราก็จะแบ่งกันออกคนละพันสำหรับ ลูกน้องนะคะ ลูกน้องที่ กรีดยางให้เรานะคะ แล้วก็ผลผลิตที่เราขายได้เราก็จะแบ่ง ครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลย ก็คือ ไปเก็บเงินเฉยๆนะคะ ไปช่วงที่เขาเก็บ เราก็ มีการซื้ออาหารซื้อเครื่องดื่มไปให้คนงานนะคะ ซื้อข้าวกล่องไปนะคะ ว่ากี่คนก็ซื้อไปนะคะ แล้วก็ เอ่อ ในการ ในเรื่องของการใส่ปุ๋ยนะคะ เพราะหลายคนก็ถามมาว่า อ่า แบ่งครึ่งแล้วเวลาใส่ปุ๋ยยังไงนะคะ ก็พี่จอยก็ขอบอกว่า อ่า การใส่ปุ๋ยก็คือแบ่งกันคนละครึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ เพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่จอยด้วย เจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ